สีเหลืองสองชั้นชั้นสอง
โอ้สามตัวสามตัว
แทงแทงเอามัน
เล่นเล่นก่อนได้ครับเล่นก่อนได้
ตายแล้วตายแล้ว
สวยครับ
เย่
ไม่เป็นไรครับเบอร์สามชุบไม่ติดก็ได้
<laughs> ทำไมพูดอย่างนั้น
หยอกหยอกหยอก
ทั้งพี่ทั้งพี่ เฮ้ยพี่
โอ้โห เอาหนอกไปเลย
วัดนัดมันเดียวกัน
เบิร์ด
อ้าว
ตาย ตัวนี้บอทนะครับ
น่าจะบอทนะ
อันนี้คนนี้คน คนมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
โอ้โห หลัง
ทำไมเขาฮิตเก็บแรงกันเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นสองผมไม่เคยเก็บแรงเลย
เก็บคอน เขาเก็บคอนแรกๆอ่ะ
บอทครับบอท โอ้เพื่อนมาแล้ว
บอกเลย
น็อกหนึ่ง
โอ้เพื่อนโชค
อันนี้ลากนะครับ โหเน็ต ping
มันก็เจ็บ
จริง
มันเจ็บหนักอยู่เมื่อกี้
ใช่ใช่โดนระเบิดผมเลย
เน็ต ping เก้าร้อยเมื่อกี้ โอ้โห
เราเสียงดังหน่อยโห
เฮ้ยเชียร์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  จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยไม่ กูกูลงไปได้วะเอ้ยต้องได้อยู่
มันบั๊กอ่ะบั๊กทะลุดินอ่ะ เฮ้ย ไม่นะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตามตูดมาหนึ่ง
มีลูกซอง
มันเดินตามตูดมาตัวนึง
น็อกสอง อันนี้ลากนะลากนะ
หน้าผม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 
ระวังนะระวังนะ
เจ็บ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 
เฮ้ย
โอ้โห
ได้เห็นมาดิเบอร์สาม
แม่งเอ้ยลากเลยเฮีย
เบอร์สามโดนลาก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ยังเหลือยังเหลือ
เบอร์สามโดนลากได้จะไหน
หินนี้หินนี้ เชี่ยเอ้ย
เดี๋ยวเองเดินเลยเดินเล่น
มามาซ้อนซ้อน ตายตายตาย น็อกหนึ่งเบอร์สี่ระวังนะครับตรงนี้มี
โอเคโดนมาโดนมาแล้วเนี่ย
ซีโตเลยว่ะเฮีย
ตัวเขาเอาถึงให้ได้ จ้าแม่ไปทำกับข้าวจ้า
โอ้ย แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง
ตายแน่สภาพแบบนี้
ปืน ขอปืนหน่อย ขอปืนหน่อยปืนไม่มี
จะไปสู้ยังไงเนาะ โอ้นึกว่าเพื่อนโดนยิง
อ๋อบอท
สองตีนะ
อ่าสองตี้แต่ว่าหมดไปทั้งสองตี้แล้ว มาแล้วมาแล้วหน้าเราหน้าเรา
ยิงเรียกมัน เดี๋ยวมันก็มา
อืมเดี๋ยวผมยิงเรียกให้ไหม
เฮ้ยมาจอดหมู่บ้านนี้
เดี๋ยวผมยิงเรียกให้เอาไหม ตายหมดแล้วมั้งนะ
มีกี่ตัวพี่
ว่าละ
ตายหมดครับตายหมด
ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
เอ้ยยัง
บนบ้าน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 
ข้างบนข้างบน
นี่เอ้ยไฟไฟผมปาไฟขึ้น
ข้างนอกมีข้างนอกมี
ระเบิด
ระเบิดเออระเบิดใส่วะ
ข้างล่างอ่ะ
นี่อยู่นอกเนี่ย
โอเคหมดหมดสวยสวย
อะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ยิงใครเลย
เอ้ยมันอยู่บนบ้านสีเหลืองสองชั้นชั้นสอง
โอ้สามตัวสามตัวสวยสวย
โอ้ยมันนอนยิง
น็อกสองแล้วครับตรงนี้
Watch out!
สามน็อกสาม
น็อกสามแล้วครับเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
แทงแทง
เล่นเล่นก่อนได้ครับเล่นก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
สวยครับ
เย่ไปชุบเพื่อน
เย่ได้มาสองตัว
อ้าวทำไมชุบอ๋อกำลังจะบอกว่าซ้อมไม่ติด
ไม่เป็นไรครับเบอร์สามชุบไม่ติดก็ได้
ทำไมพูดอย่างนั้น
หยอกหยอกหยอก
แค่เก็บของ
มีกระเป๋าสาม
ทำไมทำไมใส่ไม่ได้ โอ้เพื่อนใจร้ายจัง
ฮะ
ต้องคว้าของก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนนะเอ้าเอ้าตรงไหนวะตัวละคร
สรุปสรุปไม่ทันอะไรทักอย่างเลยเนี่ยดูดิ
นี่ครับครับ
ให้ตาย
เป็นซาแลบ
เอาเอาเลยก็ได้ครับทิ้งให้แล้วน็อกหนึ่งครับโอ้โหเต็มเลย
คนเดียวเพื่อน
Watch out!
เต็มเลย
เดียว
เต็มเลยเต็มเลย
คนเดียวเดี๋ยวเบอร์สามเอาอีกแล้วนะเดี๋ยวเธอต้องมาแย่งของตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยเบอร์สามนี่ตลอดเลย
คือเมื่อกี้นะคือเราไม่มีลูกกระสุนน้ำตาลจะเข้าแล้วของไปแหละ
เอ้า
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วชุบก่อนชุบก่อนสโมองจะหมดแล้ว
ไม่มียิงคมจังวะ
หัวแตกเลย
ไม่ตัวนึงนะ
Marked a location.
ตัวน้องข้ามถนนแล้ว
แตกเลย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 
ตายตายตายตัวนี้ตายเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่ทุกคน
อ้าว what the fuck